เป็นมวยนะ
เฮ้ยแหมเป็นนักมวยเว้ยนักมวย
ขอถามสักคำเถิดครับเพราะอยากจะทราบสงสัย
เรามีพิรุธ อะไร จึงได้เกิดสงสัย สิ่งสู
มินหญิงหรือชายแน่ชัด ดูมาและยากคล้ายหญิง
จงเชื่อใจ ผู้ชายจริงๆไม่ใช่ ผู้หญิงเห็นอยู่
ใครเขาจะเชื่อ ว่าเป็นชาย หน้าอกข้างใน เหมือนนม
เนี่ยช่างสังเกตด้วย
นี่พระหลวงพ่อ
ก็ด่าเลย
ของผม ไม่ใช่ นมหรอกพ่อหนู มันดูตรงไหนวะ
ฟ้ารุ่นไหน ใหญ่ไม่น้อยขอถามหน่อยรุ่นไหน
ผงนางพญาพิมพ์ใหญ่ รุ่นสุโขทัยเกตพ่อ
งั้นคงกับพัน กันภัย
ไหวไหมเนี่ยไหวเปล่า
กันปืนมีดไม้ได้หมด
ลูกน้องกูนั่งหลับเว้ย
ไอเรื่องเกะกะประเดี๋ยวพระจะโกรธพระไม่ชอบบททางโม
นี่โพสักขวดไหม
พระอะไร ใหญ่เหลือ
งานชุก
ขอจับเนื้อ ดูหน่อย
อย่ามาจับเล่นเดี๋ยวเป็นรอยจะไม่
พอกันเลย
เรียบร้อยงามรู้
ขอจับหน่อยช่วยกรุณา
ก็ต้องมีค่า ยกครู
เดี๋ยวรอแป๊บ
ไอ้ช้างทะลึ่งอะไรมึงเนี่ย
ทำไรเนี่ย
ล้วงเงินไงเขาคิดเงินแล้วเนี่ย
โอ้มึงล้วงตะลึกเลย
ดูตรงไหนเป็นพระเนี่ย
เฮ้ย รีโพสักขวดไหมลูก
สังเกตดี
จะไปไหน
แล้วถอยหลังนี้อย่านะอย่ามาจับพระของผม
ขอจับเบาๆไม่ให้ระบมเพราะใจนิยมขออยู่
เรื่องจับเรื่องชมอย่าเชียวจับแล้วจะเสียวใจสั่น
ว้ายหลวงพ่อจะกุ
เออ
วัดไหนกันจับแล้วใจสั่นเสียวสู้
ผงนางพญา หายาก
อ๋อ
จับแล้วมันจะกระจี้
ขอจับเบาๆรับรองไม่บี้
แหม ไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกจับเว้ย
เรียกว่าอะไร
ขยำแล้วล่ะ
เออนี่มึงไม่บี้นะเนี่ย
พระองค์ใหญ่ก็ต้องจับให้มันเต็มมือเลยสิเดี๋ยวพระล่วง
ไม่ ทำยังจะคันมะพร้าว
มันต้องค่อยๆลูบไงค่อยๆคำไอ้พระเนี้ย
ขอจับเบาๆรับรองไม่บี้
เน้นแล้วกัน
จับอีกตรงที่ เกตคู่
จับเล่นไม่ได้ เด็กๆยิ่งจับต้องเกตบาปกรรม
ทำไมอ่ะ พระนางพญา มันน่าขยำจะขอรูปครั้ง สักครู่
อย่าจับไม่เอาเดี๋ยวพระจะอาย
ไปเถอะ
มึงจกทางเลยเว้ย
อยากไม่ใช่ จุ
เอาถ้าจับไม่ได้ ขอดู
เลอะเทอะอย่าแล้วอ๋อไม่มีดูหรอก
อ้าว